สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมนภา ชาแนลครับ
ฉันไม่กล้า
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เดิมครับ ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศครับผม
ได้จ้า
นี่ครับ เป็นบรรยากาศภายในห้องนะครับ
ได้
ก็จะมีทั้งคนเก่าคนใหม่ครับ วันนี้ก็ไปเวียนเข้ามาเหมือนเดิมครับผม มีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามา คน ใหม่ก็กำลังนวดอยู่นะครับ ส่วนคนเก่าก็รอคิว ครับผมรอคิวนะครับ แวะเวียนกันเข้ามาเรื่อยๆครับตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้ว มีเข้ามาเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็กำลังประคบน้ำแข็ง กำลังประคบน้ำแข็งกันอยู่ครับ คนน้ำแข็งกันอยู่นะครับ แต่ก็ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ ก็จะได้เวลาแล้วนะครับผม อีกไม่นานก็คงจะ ถอดน้ำแข็งครับ นี่ ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ คิดถึงคุณหมอครับเลยรีบกลับมานะครับกลับบ้านไป10 วันครับ ก็กลับมานะครับ คิดถึงคุณหมอมากๆว่างั้น คุณนอนหมอยางแห้งว่าสัน ก็เลยเปล่ากลับมาครับ นั่นก็เป็นคุณแม่นะครับที่มาเมื่อวานนี้ครับ เป็นกระดูกทับเส้นนะครับแล้วก็หมอนรองกระดูกปิ้นด้วยนะครับผม นี่ก็มาเยี่ยมกันนะครับ มี FC มาเยี่ยมด้วยนะครับ มี FC มาเยี่ยมด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในครับภายในห้องพักของเรานี่แหละครับ ตอนนี้ก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ วานนี้ฝนก็ ลงมานิดนึงนะครับมีมานิดนึง ลมเอาไปหมดครับลมหอบไปหมด ลมหอบไปหมดเลยเมื่อวานนี้ครับไม่เหลือครับตกมา แบบปอแปะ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  ยิ่งจะเพิ่มความร้อนครับ มันมีความร้อนอยู่แล้วมันระอุขึ้นมาครับ ร้อนกว่าเดิมนี่ครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทางร้านเราก็เปิดเพจเหมือนเดิมนะ เปิดเพจเหมือนเดิมครับผมตอนนี้ก็มี ป่วยนะครับทักเข้ามา เยอะพอสมควรนะครับผมก็ นั่งทำคลิปไปด้วยต่อไปด้วยนะครับ ทำคลิปไปด้วยต่อไปด้วยนะครับหลายอาการครับ บางท่านก็รักษาไม่ได้เนื่องจากว่ามีโรคประจำตัวนะครับเป็นโรคปอดก็มีนะครับปอดแตก ปอดแตกหนึ่งข้างครับ ก็ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามารักษาได้นะครับเป็นอันตรายครับผม บางท่านก็ผ่าตัดใส่เหล็กนะครับ ใส่เหล็กที่ต้นขานะครับ มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาแต่ก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าการจับก็ต้องไล่ลงมานะครับแต่มันก็มีบางกรณีนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับมันเป็น บางกรณีบางเคสนะครับสำหรับการใส่เหล็ก หรือจะเป็นกระดูกทับเส้นที่เอวแต่ว่าผ่าตัดข้อมืออย่างเงี้ยครับผ่าตัดข้อมือมีการใส่เหล็กอันนี้ ก็จะทำได้ แต่ว่าถ้าเป็นการผ่าตัดที่เอวโดยตรงแล้วก็ใส่เหล็กบล็อกไว้นะครับไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็โรคประจำตัวโรคตับโรคไตโรคปอดโรคหัวใจโรคมะเร็งโรค พุ่มพวงนะครับโรค HIV นะครับผู้หญิงมีครรภ์อันนี้ก็ไม่สามารถรักษาได้นะครับ ตามที่ผมได้บอกไปในหลายคลิปนะครับ ผมนึงบอกว่าก่อนที่จะเดินทางเข้ามา ก่อนที่จะเดินทางเข้ามาให้ทักเข้ามาก่อนนะครับ ทักเข้ามาที่เพจนะครับ หรือว่า โทรเข้ามาที่เบอร์ 0803336761 ครับ จะได้คุยกับ หมอนวดโดยตรงนะครับท่านก็จะบอกว่า อันดับแรกท่านก็จะถามเลยแหละว่าอาการเป็นยังไงนะครับอายุเท่าไหร่เคยผ่าตัดไหมนะครับ อายุเท่าไหร่ เคยผ่าตัดไหมมีโรคประจำตัวไหมครับ ตอนนี้อาการเป็นยังไงท่านก็จะถามไป ถ้าทำได้ก็จะได้เข้ามาที่นี่แน่นอน เหมือนหลายๆท่านนะครับที่นอนรักษาตัวอยู่ที่นี่ นี่ครับ ท่านต้อง ทักเข้ามาที่เพจแล้วก็โทรเข้ามาครับ ทักเข้ามาที่เพจเสร็จแล้วแล้วก็โทรเข้ามาครับก็จะได้มาพักรักษาตัวที่นี่หรือว่าได้เดินทางมารักษาตัวที่นี่ครับ ไม่ใช่ว่าเราจะรับได้ทุกเคสนะครับรับได้ทุกเคสทุกคนไม่ใช่นะครับ เราต้องคัดกรองกันอย่างดีนะครับเอาเคสที่ทำได้เท่านั้นนะครับเราไม่อวดเก่งครับ ไม่อวดเก่งนะครับ เอาเท่าที่ทำได้ครับ ไม่อวดเก่งครับผม อันไหนทำได้ก็บอกว่าทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็จะขอปฏิเสธนะ ทำไม่ได้แล้วก็จะปฏิเสธครับผม เพราะว่าที่นี่เรา เป็นที่รักษาโรคกระดูกทับเส้นนะครับแล้วก็กระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนอย่างนี้ครับ นี่ ก็เพิ่ง นวดออกมานะครับกำลังจะประคบน้ำแข็งนะครับผม อีกหนึ่งท่านนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะครับตอนนี้กำลังเข้าห้องนวดอยู่นะครับ กำลังเข้าห้องนวดอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ป่วยทุกๆท่านเลยที่ให้ความไว้วางใจทางร้านเรามาเป็นตลอดนะครับแวะเวียนกันมาไม่ขาดสายครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่เลยนะครับขอบคุณครับผม ที่แวะเวียนกันเข้ามา บางท่านก็มาจากโน่นครับ ภาคเหนือสุดภาคใต้สุดนะครับ
ฝั่งไหนอ่ะ
ไปทำงานอยู่ต่างประเทศก็บินกลับมานะครับ หลายท่านนะครับไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้บินกลับมา เพราะความเจ็บปวดนะครับ เขาเห็นตามเพจครับเขาก็โทรมาทักมานะครับ ก็ บินมานะครับ บางคนก็อยู่ไต้หวัน บางคนก็อยู่เกาหลีนะครับ เกาหลีใต้ ก็โทรมา ไม่ คิดดูนะครับว่า เขามาเนี่ยเขาอยู่ไกลขนาดนั้นนะครับ บางคนเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเสียค่าเครื่องเท่าไหร่นะครับ เสียค่าเครื่องมาเท่าไหร่นะครับ จากไต้หวันจากเกาหลีมาเนี่ย นะ เสียค่าเครื่องมาเท่าไหร่แล้วมารักษาตัวที่นี่ เขาต้องเสีย รายได้ไปอีกนะครับ เพราะว่ารักษาเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะกลับไปทำงานได้เลยนะครับ ก็ต้องอยู่พักรักษาตัวก่อน บางท่าน2 เดือนนะครับ2 เดือนนี่ ก็จะได้กลับไปอีกนี่เคสล่าสุดนี่อยู่ไต้หวันนะครับ พักรักษาตัว2 เดือนถึงจะได้กลับนะครับ ไปทำงานอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับ ก็มาบินกลับมารักษาตัวที่นี่ครับ ตอนนี้ก็ อาการดีขึ้นแล้วนะครับ ให้กลับไปที่บ้านนะครับ กลับไปที่บ้านพักรักษาตัว บางท่านก็บอกว่า อยู่ไกลเหลือเกินถามไปถามมานี่ครับ อยู่แค่ ห่างกันไม่ถึง100 กิโลก็ว่าไกลนะครับ <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ไม่ว่ากัน บางท่านก็อยู่นู่นนะครับ ตามที่ผมได้บอกครับภาคใต้สุดภาคเหนือสุดนะครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะคึกคักครับช่วงเช้าๆนะครับ ก็ผมก็ นั่งดูเพจนะครับ นั่งดูเพจ ก็เลยตัดสินใจเอาสักหน่อยครับ สถานที่ตรงนี้ก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟเลยนะครับ ห่างจากสถานีรถไฟอำเภอลำปลายมาศ600 เมตรเองนะครับ มาง่ายครับ มาง่ายๆครับ สามารถจับ GPS มาที่ธนาคารกรุงไทย อำเภอลำปลายมาศได้เลยนะครับ สามารถจับ GPS มาที่ ธนาคารกรุงไทยอำเภอลำปลายมาศได้เลย เอาง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลย จับ GPS มาเลยนะครับ หรือว่ามาที่ ธนาคารกรุงไทยอำเภอลำปลายมาศหรือว่ามาที่ สถานีรถไฟอำเภอลำปลายมาศมันจะอยู่ติดกันนะครับ สองสถานที่นี้นะครับแล้วก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0803336761
กล้วยเด้อจ้าหน่วยละ5 บาทเด้อ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่บอกเส้นทางให้เข้ามานะครับ
ลูกละ 5 บาทจ้า
โอ้ยกล้วยจากกล้วย
กล้วยลูกละ5 บาทจ้า
ลุงเหียนเอากล้วยมาขายนะคะ
ลูกละ5 บาทนะจ๊ะ
กินฟรีบ่ได้
บ่ได้ดอก
โอ้ยขี้ดีแต่แม่ค่ะ
เพิ่นเอามาฝากเราก็ขายแล้วเนาะ
โอ้โห โอ้ อิหยังวะ ลุงเหียนขายอย่างเดียว ลุงเหียนเอามาให้ผู้ป่วยกินนะ ไปเก็บ ไปเก็บเลย
แม่เอากล้วยบ่
ไม่แล้วเบิ้งเรากินเพื่อเราไม่แห้ง โอเคครับ เริ่มถอดน้ำแข็งแล้วนะครับผมได้เวลาแล้วนะครับ ครบแล้วนะครับ ครบแล้วนะครับ45นาทีผ่านไปไวมันโกหกนะครับ45นาทีผ่านไปไวมันโกหก เรียบร้อยครับ บางท่านก็เพิ่งเข้าใหม่ๆนะครับก็ต้องรอนะครับออกจากห้องนวดมานะครับ คุณแม่ก็จะกลับบ้านนะครับ กลับไป พักร่างกายก่อนนะครับไปพักร่างกายก่อนค่อยมาสู้กันใหม่นะครับ เพราะว่า หมดแรงแล้วนะครับหมดแรงแล้วนะครับ หมดแรงแล้วนะครับผม แม่หมดแรงแล้วครับ
ถามเพิ่นว่านวดบ่ก็ยังถามบ่ กล้วยนี่มีประโยชน์
ต้องไปพักครับเพราะว่าอาการของคุณแม่ก็ หนักพอสมควรนะครับหมอนรองกระดูกปิ้นสองข้างนะครับแล้วก็กระดูกสันหลังคดแล้วก็มีกระดูก
แม่จะอยู่ไปใส่แม่
ทับเส้นประสาทด้วยนะครับที่สะโพกนะครับ ก็ 2-3 ครั้งแล้วนะครับก็ต้องกลับไปพักก่อนนะครับ ก็กลับมารักษาหมอนรองกระดูกกันใหม่ครับ เพราะว่า ตอนนี้น่าจะเรื่องเส้นน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าคุณแม่บอกว่าโล่งขึ้นนะครับ เหลือแค่หมอนรองกระดูกนะครับหมอนรองกระดูกครับ ก็ต้องกลับมา ใหม่ครับ ไม่รู้ว่าจะกลับมาวันไหนนะครับแต่กลับมาแน่นอนนะครับ กลับมาแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
แม่ทำขายอยู่ก่อน